สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NONG BEER อีกแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันกับเกมซอมบี้ใน EP ที่ 11 แล้วนะคะ ทุกคนเราถึงด่านนี้แล้วนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน มาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้างนะคะวันนี้นะคะ เฮ้ยเราได้เข้าไปอุโมงค์นะคะทุกคนไม่รู้ว่ามันให้ทำภารกิจอะไรนะคะ แต่จะบอกว่าซอมบี้เยอะมากค่ะอุ้ยทุกคนมันเป็นรางรถไฟ โอ้โห ให้ทำภารกิจเหมือนเดิมเลยนะคะ อุ้ยตาแดง จะบอกว่าตาแดงมันวิ่งเร็วมาก ก็อันตรายมากนะคะทุกคน เสร็จแล้วไปไหนต่อ โอเค ไปเรื่อยๆ เราจะไม่หยุดนะคะทุกคน ถ้าหยุดคือโดนซอมบี้ฆ่าแน่นอนนะคะ ตอนนี้เราก็เดินไปตามลูกศรเลยนะคะ ก็จะอยู่นิ่ง ฮะ
Ah, that was close.
อุ้ย อะไรแปลกๆ เฮ้ย มันให้เดินกลับไป แต่ว่าซอมบี้เยอะมาก
Next one.
เราจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห และคือแบบตันทางเรา โอ้ย ไม่เกลียดซอมบี้ไอตัวนี้มากเลยทุกคน เดี๋ยวเติมก่อนแป๊บหนึ่ง เราต้องรอด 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 ไปไหน เราต้องไปตามลูกศรนะคะ วิ่งอย่างเดียวเลยตอนนี้ เฮ้ย เจอทางออกแล้ว มันจะให้เราทำอะไร เฮ้ย เก็บอะไรสักอย่าง เปลี่ยนปืนก่อน ไม่ปลอดภัย อุ้ย ตกใจหมด
Nice.
อุ้ย ไม่โดนค่ะ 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 ยิงมาอีกสิ เออ ไม่โดน ไม่โดน นี่เรียบร้อยฆ่าได้แล้ว
Thanks.
ไปกันต่อ ไปไหน เอ้า ลูกศร นี่ เรามาตรงนี้
Great.
ไปไหนต่อ วิ่ง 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 โอ้ my god เก็บตังค์
Might come in handy.
ไป แล้วก็มาข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ อุ้ยยังเหลือภารกิจอีกเหรอเนี่ย
Hold on.
เยอะจังวะ วิไอตัวอ้วนที่มันเป็นระเบิดมันออกมาแล้วทุกคน เดี๋ยวรอให้มันระเบิดดีกว่า ระเบิดมาสิ ระเบิดมา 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 เรียบร้อย
Nice.
เดี๋ยวเก็บลูกกระสุนก่อนทุกคนเดี๋ยวจะตุยก่อน นะคะ ไปวิ่ง
You want some more?
มาที่เดิม
Great.
แล้วก็ไปไหน ภารกิจอันนี้ วิ่งอย่างเดียวเลยตอนนี้ อย่าเพิ่งมานะซอมบี้ให้เราเติมก่อนไป ฮึบฮึบฮึบ เหมือนเดิมเลย เสร็จหรือยัง วิ่งอีกแล้ว
Dead meat.
โอ๊ย นี่ ไปวิ่ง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  อุ๊ย อย่าพึ่งสิซอมบี้ อย่าพึ่งฆ่าเรา ให้เราทำภารกิจก่อน ไปไหนต่อ
Excellent.
อย่าบอกนะว่าไปทางเดิม
Oh my god.
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยทุกคน <laughs> จะตาย โอ้ my god ชนะเหอะตานี้ขอร้อง เย้ เฮ้ยเหนื่อย ด่านนี้คือแบบวิ่งสลับไปมาเลยทุกคน เวียนหัวมาก มาค่ะ จะให้เราทำอะไรอีกเนาะ อุ๊ยทุกคนเรามาไกลแล้วนะเนี่ย เหลืออีกไม่กี่ด่านแล้วก็จะข้ามประเทศแล้วนะคะ เรามาทำภารกิจอันนี้ดีกว่า สนุกดี แล้วก็ จบเร็วด้วยนะคะ ภารกิจพิเศษ
All right, let's roll.
ชอบ ปืนรัวมากนะคะตอนนี้ นี่ เราต้องยิงซอมบี้ไม่ให้มันเข้ามาในเขตของเรานะคะ เป็นเวลาประมาณ1 นาทีครึ่งนะคะทุกคน
Are you hungry?
แต่ว่ามันมาเยอะมากเลย นี่ยิงถังระเบิด ด่านนี้ก็ถือว่าง่ายอยู่นะคะ เพราะว่าเราได้ปืนแรง ชอบปืนอันนี้มาก
Might come in handy.
แป๊บเดียว1นาที56วิเนี่ย มาเยอะๆเลย
Die.
ซอมบี้ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก หายไปไหนหมด นี่ยิงระยะไกลเลย อุ้ยตาแดง ออกมาเลย ข้าจะยิงเจ้าให้หมด นี่ ยิงระยะไกล ย่า ใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะทุกคน
On, come on.
เหลืออีก15วิ 15วิ นี่ เวลาใกล้จะหมดมันชอบออกมาเยอะนะทีนี้ ชอบแบบพากันออกมาเยอะดูดิ
Oh my god.
เนี่ยตอนเวลาใกล้จะหมดมันชอบ
Thanks.
ซอมบี้ชอบออกมาเยอะ เนี่ยชนะแล้ว เป็นไงล่ะ เก่งไหมทุกคน <laughs> ใครเคยเล่นเกมนี้บ้าง จะบอกว่าสนุกอยู่นะคะทุกคนแนะนำเลยเกมนี้ แบบตื่นเต้นดีเพราะว่าซอมบี้มันเยอะนะคะ เอาล่ะทุกคนเราจะมาเล่นอีกหนึ่งตาเป็นตาสุดท้ายนะคะทุกคนเป็นตาที่3ของเรานะคะ เราก็จะมาทำภารกิจอันนี้นะคะ เป็นรูปกล่อง ไม่รู้ว่ามันจะให้ทำอะไรนะ ไม่รู้ว่าง่ายหรือยาก ไม่เคยเล่นด่านนี้เลยนะคะ เฮ้ย มีลูกศร อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกใจหมด แต่เราก็ อุ๊ยอุ๊ยโอ๊ยเก็บ ของ
Hold on.
แต่เราก็จะยังไม่ยิง อุ๊ย จะยังไม่ยิงนะคะ เพราะว่าเราก็จะรีบวิ่งไปเก็บของให้มันได้เยอะๆนะคะ หา โอ้มีคนช่วย ก็ว่าอะไร
Oh, next one.
โอ้โห ซอมบี้ ไอตัวสีแดงนี่แบบอันตรายมากทุกคน จะบอก มันฆ่ายากแล้วก็แบบ ตายเหอะขอร้อง เออ ตายไปซะ
I'll take that.
เราจะไปทำภารกิจนะคะ อุ๊ย ต้องรีบแล้ว ตอนนี้คือเราต้องไปช่วยเพื่อน โอ๊ย
Great.
โอ๊ย โอ๊ย บังคับยากจัง
What do we have here?
ออกไป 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 ไปจากทางข้าเดี๋ยวนี้นะ
Eat that.
รีบวิ่งเลยตอนนี้ เก็บของ เก็บของ ไหนล่ะของ ไปกัน
Yes!
ชิ้นสุดท้ายแล้วหรือเปล่า นี่ออกไปนะ เฟิร์เย่
Wow!
เฮ้ย ซอมบี้ออกมาเยอะมากทุกคน ไม่เคยเล่นด่านนี้เลย มันเป็นด่านเก็บของนะคะ เอาล่ะทุกคนวันนี้สนุกไหมคะทุกคนสนุกกันมาก <laughs> แล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะคะ คนเล่นตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะตายตอนไหนนะคะตอนนี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 11 นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้หนูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย